ได้ยังไงครับ อันนี้เป็นตัวผู้ครับ อืมตัวผู้เป็น multicolor นะครับ ไม่กิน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 แกล้งก่อนแกล้งก่อน เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน ดูก่อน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 ตัวผู้ครับ ตัวผู้ครับผม หืมจะห่วงกินจะห่วงกินจะห่วงกินก่อน เดี๋ยวค่อยกินนะ เล่นก่อนเล่นก่อน เล่นกับแม่ก่อน เล่นกับแม่ก่อนครับ เล่นกับแม่ก่อนครับ อืม เดี๋ยวค่อยให้กิน ไม่ไม่แกล้งนานหรอก ไม่แกล้งนานหรอก ตัวผู้นะครับ ไม่แกล้งนานหรอกครับอ่ะเคิมเลยอ่ะเคิมเลย อืม อ่ะกินต่ออ่ะกินต่อกินต่อ เข้ากรงไปกินต่อดีกว่าเข้ากรงเข้าบ้านไปกินต่อ ไปกินในบ้านไปกินในบ้าน จะได้ หืมจะได้เป็นเด็กดี ไปกินในบ้าน จะได้เป็นเด็กดี